สถานการณ์ตอนนี้ก็คือปุ๊บปั๊บเข้าห้องผ่าตัดแล้วนะคะ แม่ปูได้ตามไปนำในระหว่างที่วางยาสลบค่ะ อยู่กับปุ๊บปั๊บเข้าไปในห้องผ่าตัด ตอนนี้ก็ปุ๊บปั๊บก็หลับเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็กำลังลงมือ หมอลงมือผ่าตัดอยู่ก็ใช้เวลาประมาณ 1 ชั่วโมงครึ่งถึง 2 ชั่วโมงประมาณนั้นนะคะ เพราะว่าสองจุดค่ะ สองจุดนี่ก็เลยใช้เวลาสักนิดนึง แล้วก็พอเสร็จแล้วก็จะเข้ามาห้องนี้หาแม่ปูพักฟื้นนะคะ รอดูว่าปุ๊บปั๊บจะตื่นไวบ่ ซึ่งพอพาลูกเข้าไปในห้องผ่าตัด ซึ่งเป็นครั้งแรกในชีวิตที่แม่ปูเห็นห้องผ่าตัด ซึ่งอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือนี่เต็มเลย รู้สึกย้านทันที รู้สึกสั่น รู้สึกแบบขนลุกขึ้นทันทีเลยค่ะ แล้วก็แต่ว่าก็ทุกอย่างมันก็ผ่านไปด้วยดี แล้วก็หวังว่าปุ๊บปั๊บตื่นขึ้นมาจะบ่มีผลข้างเคียงอิหยังค่ะ ซึ่งใช้ได้ยาสลบ หมอฉีดยาสลบไป ก็ใช้เวลาประมาณบ่ถึงครึ่งวินาที บ่ถึงครึ่งนาทีเลยค่ะ ประมาณ 35 วิจั่งซี้นะ 35 ประมาณ 35 วินาทีจั่งซี้นะ ปุ๊บปั๊บก็เริ่มตาเริ่มปิด พอเห็นปุ๊บปั๊บแบบ จากเว้าๆ อยู่จั่งซี้นะคะ แล้วก็ตาปิดลงก็รู้สึกสงสารลูก <laughs> ซึ่งในห้องผ่าตัดจะมีทีม จะมีแพทย์สอบ แพทย์ผู้ลงมือผ่าตัดหนึ่งคนนะคะ เป็นผู้หญิง แล้วก็แพทย์ผู้ซอยสอง วิสัญญีหนึ่ง พยาบาลสองค่ะ ทั้งหมดเป็นจักคน หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ หกคนค่ะ แพทย์ ผู้ซอยแพทย์สอง พยาบาลสอง วิสัญญีหนึ่ง หกคนค่ะ ก็ดูมันเป็นงานใหญ่ เห็นคนหลายคนรุมลูก รุมเตียงลูกเจ้าของ ซึ่งแม่ปูเข้าไปในห้องนั้นก็ต้องเปลี่ยนชุดค่ะ เปลี่ยนชุด ใส่หมวก ใส่ทุกอย่าง ชุด ทั้งเสื้อ ทั้งกางเกง แล้วก็รองเท้านะคะ ต้องเปลี่ยนให้เป็นชุดสำหรับเข้าห้องผ่าตัดค่ะ ซึ่งก็พอปุ๊บปั๊บหลับ พอปุ๊บปั๊บหลับแล้วแม่ปูก็ออกมารออยู่ห้องพักฟื้นค่ะ ก็บอกบ่ถูกค่ะ ใจมันเป็นสั่นๆ จั่งใดบ่รู้ เพราะว่าปุ๊บปั๊บบ่ เฮาเพิ่งคุยจ้อๆๆๆ อยู่จั่งซี้นะ คุยแจ๋วๆ ปั๊บๆ สักพักหนึ่งปิดสวิตช์หลับปั๊บเลย เงียบ ก็รอประมาณ 2 ชั่วโมงค่ะ รอดูว่าลูกออกมาแล้ว มันจะดีขึ้นค่ะ มันจะดีขึ้นสำหรับปุ๊บปั๊บนะคะ มันจะดีขึ้น ก็ได้แต่รอค่ะ แม่ปูก็เตรียมกาแฟ เตรียมพยาบาลเขาไปเอาพวกแซนด์วิชหยังมาให้ค่ะ ก็เดี๋ยวแม่ปูขออนุญาตเปลี่ยนชุดออกก่อนนะคะ เป็นชุดปกติค่ะ เพราะว่าเฮาอยู่ในห้องพักฟื้นส่วนตัวของเฮาแล้ว ก็แค่รอลูกแค่นั้นเองค่ะ ก็ตอนนี้ก็ฝากลูกไว้กับหมอ ปุ๊บปั๊บเริ่มผ่าตัด 8 โมง 15 นาทีค่ะ 8 โมงเช้านะคะ 15 นาที ก็รอเวลาค่ะ <sighs> แม่ปูก็นั่งรอใจจดใจจ่อค่ะ ว่าลูกจะออกมาตอนใด เมื่อสักพักนี่หมอที่ทำการผ่าตัดเขามาบอกแม่ปูแล้วนะคะว่า การผ่าตัดผ่านไปเรียบร้อย ได้ผลดีค่ะ ผ่านไปด้วยดีทุกอย่างนะคะ ซึ่งตอนนี้ก็รอแค่ปุ๊บปั๊บตื่นฟื้นจากยาสลบ แล้วก็ค่อยจะเอาเข้ามาในห้องพักฟื้นค่ะ ซึ่งการพักฟื้นของปุ๊บปั๊บนี่ก็จะประมาณ 7 ถึง 10 วันนะคะ ที่จะต้องอยู่บ้าน โดยที่บ่พบปะภายนอก บุคคลภายนอกเสีย เพราะว่ามันจะเสี่ยงในการติดเชื้อ บาดแผลติดเชื้อได้นะคะ แล้วก็ภายในสถานการณ์ของโควิดจั่งซี้นะคะ เขาก็เลยบอกว่าให้คอยระวัง ซึ่งก็รอดูกันไปค่ะ แม่ปูก็ต้องหยุด แม่ปูก็ต้องหยุดงาน เพื่อที่จะเฝ้าดูแลปุ๊บปั๊บ ก็สู้ๆ กันไปค่ะ ซึ่งการผ่าตัดต่อมทอนซิลของปุ๊บปั๊บนี่ก็คือว่าหมอเขาจะผ่าด้วยการส่องกล้องนะคะ เพราะว่ามันบ่ได้อยู่ลึกอะค่ะ มันบ่ได้อยู่ลึก มันก็อยู่แค่ตำแหน่งที่คันอ้าปากไปมันก็สิสามารถมองเห็นได้อะค่ะ คันเฮาอ้าปากมันก็จะสามารถมองเห็นได้ เพราะฉะนั้นแล้วก็จะบ่มีแผลภายนอกหยัง แต่ว่าระวังแค่ว่าการติดเชื้อภายในแค่นั้นเอง เพราะว่าปุ๊บปั๊บเฮ็ดสองจุดก็คือผ่าตัดโพรงจมูกกับผ่าตัดต่อมทอนซิลค่ะ ก็เลยระวังเรื่องการกิน การดื่มนิดนึง อาหารการกินจั่งซี้นะคะ แล้วก็การกระโดดโลดเต้น การกระโดดโลดเต้นนี่ก็ต้องระวังนิดนึง ต้องหลังจากผ่าตัดไปแล้วก็ประมาณ 10 มื้อค่ะ ก็มารอดูว่าคน ลูกหนุมานอย่างปุ๊บปั๊บนี่สิสามารถนิ่งได้พอครึ่งมื้อบ่คะ ก็บ่มีหยังน่าเป็นห่วงค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างก็มันก็จะดีขึ้น มันก็จะเป็นผลดีขึ้นสำหรับปุ๊บปั๊บค่ะ ระบบการหายใจของปุ๊บปั๊บก็จะดีขึ้น แล้วก็ภูมิแพ้ก็จะเบาบางลงค่ะ ก็มันก็เป็นผลดี ผลดีต่อเนื่องเพื่อการเจริญเติบโตของเด็กน้อยอะค่ะ ก็ไคอยู่ ไคอยู่บ่ได้ผ่าตัด บ่ได้เป็นการผ่าตัดใหญ่ที่จะต้องมาดูแลแผล ทำความสะอาดแผล ระวังแผลผิวข้างนอก หรือเป็นการเป็นแผลเป็นจั่งซี้นะคะ แต่ว่าภายในมันก็ ถึงจะเป็นแผลผ่าตัดภายในมันก็ข้อระวังมันก็จะมีแต่ มันก็จะมีต่างกันไปอะค่ะ แต่ว่าทั้งนั้นทั้งนี้ก็คือระวังอะค่ะ เราต้องคอยระวัง ชั่วโมงครึ่งละค่ะ ทันได้ออกมาอยู่ แม่ก็นั่งรอใจจดใจจ่อ ขนาดแม่ปูทำใจไว้นานแล้วนะคะ ทำใจไว้หลายเดือนแล้วนะ ตั้งแต่หมอแจ้งว่าจะต้องผ่าเนี่ยค่ะ แต่ว่าพอฮอดถึงเวลาจริงๆ แล้วแม่ปูก็ใจสั่นไปส่งลูกเข้าห้องผ่าตัดก็ใจหายวาบเลยค่ะ ห้องผ่าตัดมันเหมือนกับมีมนต์ขลังอะค่ะ มันเป็นแบบอลังการมาก เดินเข้าไปห้องกว้าง แล้วก็อุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือ แบบมันเห็นแล้วเราเคยดู เคยเบิ่งตั้งแต่ในทีวีเนาะค่ะเนาะ ห้องฉุกเฉินหรือว่าห้องผ่าตัดจั่งซี้นะ พอมาเห็นของจริงอะ มันเหมือนกับ โอ้ แบบอลังการมากเลย ก็เป็นประสบการณ์ในชีวิตค่ะ ปุ๊บปั๊บก็เฮ็ดให้แม่มีประสบการณ์ใหม่ในการเห็นห้องผ่าตัด